นั่นให้ ให้ตัว
โอ้ย
สองตัวสามพัน ไม่ตัวมันมาเจ็บ
มันเด่นกว่าหมู่นะมันบ่อายหน้าเสยเต้นเสยไม่ว่าสิอายเฮ็ดเดเอลอ่อน
เขาไม่ครับ
บอกเลยหลาย
อีเต็มน่ะ
หลายไปเต้นรถลูกกันจะไปนั่นคนนั้น
เอาแต่ยายจุ๋มเอาอีหลาอีหลาผู้งามแท้มื้อไหนอีหลาผู้งามแท้ยายจุ๋มไม่ถ่ายรูปเนี่ยนี่ถ่ายส่งไปส่งไปยายหน่อยเบิ่งจุดที่มันเต้นสีส้มใส่เอี่ยมสีฟ้าๆแล้วใส่สูงแม่กะแต่งหน้าเห็นบ่ใส่รองเท้านะเบิ่งสิถ่ายไปยายหน่อยเบิ่งสิส่งไปยายหน่อยเบิ่ง
มันยิ้มม่านมันแขวว่ามีดดิ
แขวบ่มี อีเหลียนว่างไรอีน้อยๆนะ เอาอีน้อยๆไปนะ เรียกว่าเลย
บอกเลยเวลาไปเต้นเลยเต้นที่รถเลยต้องคน
เดี๋ยวลงท่านตัวว่าไรดอกทางไหลแลนต่ำกันปูปี้ปูปี้บัดนี้รถทหารมันไปจอดอยู่มันน่ะตันทาง
คนเล่นเลย เขาดีออกรับรถเขาออกเป็ดแล้วผู้มันดังด้วยเนี่ย
โอ้ย บักอยู่กับเส้นเตออยู่เห็นนะหูคุณยันขึ้นท่านเนี่ยเขาไทยเอามันนะ ใหญ่บ่เห็นเห็นอยู่กับเส้นเตออยู่หวังร้านของเด่นนะขายจบสลัก
ว่าเอาเคยกินเขาเบื่อ
นี่คือเป็นสันนะ ไม่ตอนหนาโพดน่ะ
เอาแม่ อ๋อมันวันอยู่น่ะ
ตอนหนาโพด วันอยู่ตอนอย่างบ่ได้เขียวว่ามีเตี้ย อยากต้มบ่
เอาเฮ้ยไปกินข้าว
เอามาคมจ้ะมีส่วนไผส่วนมัน
เอาเฮ้ย มากินข้าวมากินข้าว
เอา
โอ้แล้วกินกับแม่น้อยแล้วเขาไปเนี่ย
อยู่ตรงนั้นเนาะ
แล้วเราขอ เขาต้องเขาต้อง ไม่ยังอยากกินข้าวจนใช่ไหมนะ ค่อยมาปวดขา นี่ของบ้านมามาถามมึง
เลือดปวดคาง
มันตีนให้ปวดขาหมดละมันตีนเลย
ขามันใครว่าพูดทอเปีย
แล้วมามาวัน
เปียกนี่ไหม มองใครทอเปียเราก็บ่หาหมอเปียกปกอยู่
มา
เรามามาด้วยว่า
อืมจะเป็นยัง
มีแต่เอาเพื่อน
แต่ว่าเราเป็นนักขาตังครับบวมเนาะ
เอ็นควาดบอกเรื่องเอ็นควาดนี่บอก
มีมีแต่เอาเพื่อนที่มาว่าโลกเก่าตัวนี้
เปีย โอ้ยายน้อยชื่อว่าไปบ่ไปแม่นคือคอยไปหาหมอจองเงินกูบ่ไปเนี่ยโอโปะสมเพียวตุ้มน่องรอบเนี่ย
เราอยากโลกเก่าบ่ โลกเก่าตัวนี้
มันขึ้นมาบ่
ไม่มีสิทธิ์ใหญ่ปานนั้นดูเล็กแล้วลวกเก่า
เนี่ย ตุ้มม่องมันน่ะโอปอกเปียเอายายน้อยจะก็บ่ไปหาหมอพอพอไปก็คือ อันนี้ทั้งมึนทั้งจังมากก็ทำหน้าเล่าหน้าว่านโล่งท่านกับเอาบ่ได้ยืนโดนซั่วที่ฮอดคิวก็บ่ได้สั่งคนอันขนมก็บ่แปลวน้ำเขาดอกแย่งบ่ไปแย่งแม่มแล้วคนบ่มีมารยาทเขาให้นั่งอยู่ตัวเดียวไปน่ะโดดยุ่มทั้งกลางหมดโอ๊ยบ่แม่นมันก็วางสิละ
ไอ้เกี่ยวมันนี่นะออกจากไข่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 วัว <laughs> น่าซิมหรือเปล่า
ชิมหยัง
ไข่มันน่ะ
แซ่บยังยำบ่ได้หน้าเขียวมึนถ้าแซ่บอยู่ดิ
เออนี่เอาเนาะเอานี่
อิหยัง
โอ้ยมัน
เอาตัวตีไป
มันได้หำมัน
อืมอืมอืม
เอามานำกันซะบ่
อืม
เห็นแต่
เขาก็ว่าไข่หลังเหรอวะ
ตอนว่าว่าลงลงเมื่อใดเขาจะมาต้มควายต้มควาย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 มึงต้มกินโลดมึงมาทากู
เว้ยก็ได้ เออซื้อมาแต่ไส
โอ้ตั้งแต่งานได้เลยมันเขาตู้เย็นควายควายอยู่มึงเฮ็ดกินรถมึงอยากมึงมาหากูเนาะ
มันนี่เบิดโดนะ
มาผู้อยากอยาก
ต้มแล้วบ่นะ
เออเออ
อยู่บ่มีหมูกินแล้วแล้วก็ไม่
เออบอกไว้นะไปต้มไปจุบ
ต้ม ต้มแล้วบ่
รักเขาต้มมึงมาต้มมึงมาหากูมึงกูบ่กินมึงนี่
เขาเฮ็ดอันเดียวซุปอันเดียวตอนน่ะดีตัวนั้นก็บอกว่าต้มหน้านี่คือว่านะซุปอันเดียวอันเดียวก็ว่าตัวนั้นมันนั่นด้วยนะ
ตัวเดียวอันเดียว
อืมบอกไว้บอกว่ามันสนกันซุปตัวนี้นี่เอาอยากกินได้
บ่มาจังกินแล้วบ่
เขากินมาบ้าง
อืม
มาหากูให้ยังกินรถเถอะ
มึงดูหายไปว่างเธอมันซบแล้วหรือไม่โรมันต้มมันหรอไม่เอาบ่ต้มเขาบ่
จับไว้
บ่แซ่บบ่
หำก็ยังอยู่เหมือนเห็นบ่หำไปน้ำนี่เนาะ
เหมือนกัน
ครับจำจิ้ม เอฟ ซี เบิ่งจะ
โอ้แซ่บแซ่บอยู่แซ่บอยู่
คำด้วยนะหน้าเอาก่อน อืม
เลี้ยงดับๆอยู่
ลาบครับลาบอยู่หน้า
อืมแซ่บ
ทำกันเมนูต่อไปตึกปลาครับมันหาเป็ดบ่เป็ดครับ
โอ้ยคำใหญ่ๆกันแซ่บๆเลย
ใครอยู่ฝากเลยล่ะ <laughs> มาติดคอเป็นไงครับ
แซ่บครับสุดยอดอืม
อ่าแม่แม่
บ่บ่บ่อือฮึ
เนาะ
อืมอืมมันไผ่
อืมคิวใช่ไหม
อืม
อืม
ไป
อืม
เหมือนมีผักตัวอย่างเหมือน
พูดยัง
ผักนี่ก็มีผักนี่ก็มีตัวแห่มีตัวอย่างเลยกาดหิน
กินรส
ผักคู
หูเสือ
เอาพูดนะ
ผักคูเสือมันเย็นท้องก็
อืม
กินทำไมกินนะเบิ้ง
เนี่ย
กินกินไปพุ่นไว้นาพุ่น
เป็นสมุนไพรเลยครับ
อืมอืมเย็นแซ่บ
เรียนมันกินกันกันนะ
อันนี้เขาเอิ้นอิหยังนะครับ
อืมอืม
บักตัวแห้ตัวแห้บ้านเฮาโอ้แซ่บคือกันน่ะ
อืม
กรอบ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 มาเด้อมาเด้อเขาก็เขาไม่บัดนี้พี่น้องมาเด้อบัดนี้เด้อเอาละบัดนี้อยู่ไปน้องบัดนี้
สมุนไพร ต้น
เบิด
อ๋ออัน
ขวดนี้บ่ได้ทอดตึกกับปลาแล้วบัดนี้
อันนี้
เปียกมาใส่มักอิหยังก่อ
ตัวแห่
ถั่วเออถั่วแห่บ่
น่าเสียมมึงอันนี้ด้วยเนี่ย
อะไร
เก็บ
ไข่งัว
เก็บมัน
นี่นี่นี่
โอ้ไข่ยังไงมันก็กินกับไข่มันน่ะ
เอาอ่อนขึ้นยังเนี่ย
ไข่บ่
อืม
ว่าอยู่ว่ามันกินได้ไข่บ่ก็ไม่กินไข่จังได๋ โอ้ยบ่บ่
เอา
น้ำมันมันบ่หยัง โอ้ยใส่
เฮ้ยมึงมันเหลือตอนเดียวเนี่ยตั้งหลาย
อือฮึ อือฮึอือฮึ มีดมีบ่ มีมีดบ่น่ะ
อืม
อืม
เอามาปาดจังหน่อยก่อนนะ ไปคนตัวได้
อืม เดี๋ยวตัวให้ยัง
เป็นได อืมมันเป็นได้กินบ่หำมันบ่ของไข่ไข่มัน
เอาไหมเพื่อน
อ้าวคือเมื่อนี้เหลือมีเขาเนี่ยอยู่ผู้เดียวน่ะ
ไม่ใส่ กินดิบบ่
เหลือไปเหลือ ผู้เดียวนี่ เหลือไม่กินข้าวเหลือ
มันไปสั่งยาอะไร
จากร้านมันใส่บัว
เพราะหลานมาอยู่นี่หลานเมียบ้าน
เอ้านั่น
เมียผู้เดียว
มันพี่ พี่กี้ปีห้าเบิดเบื่อ
โอ้เมียผู้เดียวยังผู้หนึง
เมียผู้เดียวยังคนหนึ่ง
โอ้ยมันยังอยู่ซั่นน่ะ
เมียมันยังคนหนึ่ง
ยังอีหยองบ่โอ้ยเลือด
ยังยังอีหยอง
เลือดมันก็ไปขวัญอยู่พุ่นแล้วเนาะ
อันนี้ห้อง
อ๋อ
มา
พักห้องเลยเออ
อ๋อ
เออ เอาอีหยังเนี่ย เอาเราบ่พอเค้กเจ้าบ่
อืมต้ม
ยัง
เอาของเขาข้างในของเขาข้างใน
เอาให้แม่รีดไว้เจ้าตัว
แกข้าวแกข้าว
ข้างหลังนี่ลูก
เอามาไปให้น้องครับเด้อน้องมามากับมันเด็กน่ะ
ขึ้นฮอดรถทหารคักบ่
ผู้ใด
น้องไอ้บักน้ำพุ่นน่ะขึ้นรถทหารจับปืนไงพุ่นนะปืนของเขาพุ่นทั้งหลังค่ะ
บักน้อยหันย่านบ่
โอ้ยบักน้อยย่านบักยูโรย่านทหารอีไอขึ้น
เอ้าเขารถมาจอดทำไม
พ่อพ่อกันเด้อนะพายไปเลยเด้อ
หืม
เออ
ทหารมาจับ
ไม่ได้ลงในน้ำแบบพักผ่อนได้
นี่ปืนเพื่อการ์ดปืนข้างหลังค่ะมัน
เออ กินเขาอันนี้ไปซื้อลงไปพุ่นถ้าสิไปตึกป่า
เขาเอารถเอารถมาจอดเล็กน้อยเห็น
ทหารก็มานำ
ว่านนี่บ่ หืม
ทหารก็กระท่านาดำๆที่ออกตาน่ะ
ดำ ซุ้มนี้
ใส่หมวก
อันนี้หายว่าสันติบักเดีย
ว่าย่านบ่ซุ้มนี้ว่าย่านบ่
เดียน้อย
โอ้จาง
ผู้ย่านก็ย่าน
เอาขอว่าติดบาทอยู่ไหนพี่ใหญ่นะ
ผู้ย่านก็ย่านผู้อยากทายก็อยากทายผู้ใหญ่ก็ยังเด็กน้อยแบบเต็มทหารเต็มรถ
นี่มี เนาะ
บักทหารก็โอ้ยเมียมารอได้อีนี่มารอมึงด้วยตะวันไทย
อีจอยน่ะ
อืมเขารอ
อีนี่ อีนี่ว่าย่านบ่
จะขึ้นฮอดทหาร สุดมันติดหั่นล่ะ
เออ
แม่เพิ่นให้เฮาขึ้นบ่แม่ขึ้นทางหั่นสิใส่สิขึ้นทางพุ่นน่ะน้ำปืนว่าซั่นโอ
เออ้
ยเราให้อีหญิงทายแอกค่ะตั้งหลายทาส่งไปแม่เบิ่งพุ่นน่ะ
เอา เอาเขายืนอยู่ตรงนั้นบ่เขายืนจับอยู่มันบ่เขาขึ้นอยู่บ่
เอออันนี้มันทหารบ่อันนี้มันรถบ่
เขาต้องให้เขาต้องให้ยืนนะ
บักบักผู้ใส่มันมันมันเป็นนางทั้งทหารน้ำปืนพุ่นน่ะแต่เขาก็จับอยู่มันสินั่งได้สองคน
เอามีดไหม
เออ
เขาก็จับเขาก็หาแอกค่าน้ำมันแล้ว
เอาวัน
เออ
หืมสนอก
กวนดีว่าเรากล้วย
ยูโรยัน
นั่งครับ
มาแม่
บักยูกับบักซันเตอร์ทั้งทหารพุ่นน่ะแม่นบ่ได้เอา
ต้มไปนะ ต้มมันจะผมเล็กน้อย
โทรศัพท์ไปบ่มีโทรศัพท์ฉันบ่ถ่ายให้ลูกอยู่กับทหารพุ่นน่ะ
น้องสั้นก็ไม่ได้มาครับ มีไข่
ไปเด็กน้อยทหารทหารไปสามสี่นายบักกับหัวหน้ายังสองพันสามมันอยู่ข้างรถน่ะ
ไปบ่
อย่าเอาไปย่านเสเนาะไปย่านเนาะ
<coughs> เขาถ่ายหน้ากากคือเขาออกป้านน่ะดำดำแต้มสี มันก็ย่านตัวเด็กหน่อย ผู้ละคนก็ย่านผู้ละคนก็มัก ว่าแต่ผู้สาวยังขอไทยเคียงข้างทหารบักทหารก็รอได้มึงในใหญ่เด้อผลลงหน้าปกกันผลโทรศัพท์กันผลน่ะ
โธ่
ว่าลงหน้าปกเลยรวบรวมเจ้าของว่าก็ทหารผลลงน่ะ
โอ้กักเลย
แม่มารอเด้อแม่ยังว่าอยู่โอ้ยขี่รถมามันคักเนาะดอก มันเอกขาใส่น่ะมันให้ทหารเอกขาพร้อมมันก็เอกขาพร้อม บ่เคยเห็นผู้หญิงแมงขึ้นรถทหารนั่น นี่แต่ผู้ชายขึ้นลูกอีพุ่นนั่นย่านร้านนี้พุ่นจูนย่าน <coughs> ได้อยากขึ้นน่ะขึ้นหันย่าน อีพุ่นนี่ตัวมแล่น้ำจับตลาดวันบ่ได้หยังดอก
มันเดือนวางบ่อยู่บ่
นี่บ่ใส่
ว่า
นี่แต่อีแจมให้
เอ้ยจำอยู่อยู่บ่
จำมาได้ที่มื้อเช้าน่ะ
อีจำ